เหรียญสิบบาทปีห้าสิบปัจจุบันมีราคาเท่าไหร่แล้วราคาแพงจริงหรือไม่คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆหายข้องใจกันนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามของทางบ้านนะครับประเด็นเรื่องเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับว่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยจริงๆราคาแพงหรือเปล่านะครับมีพี่น้องมีคนสอบถามผมเข้ามานะครับว่าเหรียญสิบปีห้าสิบเนี่ยราคาเป็นล้านจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบให้แน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมารับฟังกันเลยนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นเหรียญสิบบาทสองสีนะครับซึ่ง เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็น เหรียญสิบบาทอีกแบบหนึ่งออกมานะครับคือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยจะมีสองบล็อกนะครับนั่นก็คือบล็อกพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ก็คือเป็นเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่แต่เหรียญสิบบาทปีห้าสิบเนี่ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่มีแบบเดียวนะครับก็คือรุ่นใหม่เนี่ย เหรียญสิบบาทตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เหรียญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับซึ่งเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จะมีสองแบบก็คือแบบพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะขอเก็บไว้พูดในคลิปอื่นๆนะครับแต่คลิปนี้จะขอพูดถึงเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งมีคนถามผมว่าพี่เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมีราคาเท่าไหร่เป็นล้านหรือเปล่านะครับก็ข้อมูลของเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีครับมีขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตรจำนวนการผลิตคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญครับอ่าเพื่อนๆเมื่อได้ยินตามนี้แล้วเพื่อนๆยังคิดว่าราคาเป็นล้านอีกหรือเปล่าครับก็คงไม่จริงไหมครับเพราะว่าเหรียญที่มีจำนวนการผลิตมหาศาลขนาดนี้จะราคาเป็นล้านได้ยังไงไม่จริงนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปเสพสื่อไปเสพข่าวที่ไหนมานะครับก็ผมบอกตรงนี้เลยว่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยบล็อกธรรมดานะครับก็คือบล็อกพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บล็อกธรรมดาแบบนี้ไม่ได้ราคาเป็นล้านนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยผมบอกเลยว่า หาง่ายมากครับทุกวันนี้ผมยังสามารถพบเจอตามร้านอาหารร้านกาแฟ วินมอไซค์หรือว่าตามพวกแอปสั่งอาหารต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับเพราะว่าหาง่ายมากๆนะครับทุกวันนี้สามารถพบเจอได้จากหลายๆร้านนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครไม่เชื่อนะลองไปแลกมาครับลองกำเงินไปแลกเหรียญมาดูนะครับลองกำเงินไปสักพันหนึ่งอ่ะไปแลกเหรียญสิบมาร้อยเหรียญดูนะครับเชื่อเลยว่าเหรียญสิบปีห้าสิบเนี่ยจะต้องเจออย่างแน่นอนเพราะว่าหาค่อนข้างง่ายนะครับ ก็เหรียญนี้เนี่ยถ้าสภาพผ่านการใช้งานก็ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่ ถ้าเกิดสภาพไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยก็อาจจะมีราคานะครับตั้งแต่หลักสิบกลางๆไปจนถึงหลักร้อยนะครับที่เขาเรียกกันว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้นักสะสมรุ่นใหม่จะนิยมเก็บเหรียญ ยู เอ็น ซี กันแล้วนะครับถึงเป็นเหรียญหาง่ายผลิตเยอะแต่เหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ยังหายากอยู่ดีนะครับดังนั้นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาก็จะอยู่ที่หลักสิบกลางๆไปจนถึงหลักร้อยต้นๆนะครับก็คือจะมีนักสะสมบางคนที่เก็บกันนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่แพงก็คือแบบเป็นถุงนะครับเป็นถุงคืออะไรเป็นถุงคือ ยู เอ็น ซี ทั้งถุงเลยครับคือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือเป็นถุงเหรียญสะสมอะเป็น ยู เอ็น ซี ทั้งถุงเลยนะครับ คือหนึ่งถุงเนี่ยมีแต่เหรียญ ยู เอ็น ซี เต็มไปหมดนะครับพูดง่ายๆคือ ยู เอ็น ซี ทั้งถุงอย่างนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับแต่ถ้าเหรียญเดียวในสภาพพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ นี่จากด้านหน้าไปด้านหลังจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เห็นไหมอ่าแป๊บนึงขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับ พระเศียรกลับอย่างนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับและยิ่งสภาพผ่านการใช้งานด้วยยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ผมเฉลยให้เพื่อนๆนะครับว่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยไม่ได้มีราคาเป็นล้านแบบที่ใครหลายๆคนเข้าใจผิดกันนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบดูแค่คลิปหน้าปกคลิปนะครับแล้วจะชอบพิมพ์ว่าพี่ผมมีหนูมีฉันมีคือเพื่อนๆฟังคลิปวิดีโอเขาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยผมลองไปดูคลิปจากหลายๆช่องแล้วนะครับเขาไม่ได้บอกว่าราคาเป็นล้านนะครับเพื่อนๆอ่าผมบอกไว้ก่อนว่าหลายๆช่องเนี่ยเขา ก็ทำมาให้ความรู้เพื่อนๆนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจ้องจะขายกันอย่างเดียวเลยนะครับคือฟังคลิปเขาก่อนครับฟังให้เขาฟังให้เข้าใจก่อนครับเพราะว่า บางอย่างเนี่ยเราต้องใช้เวลาศึกษานะครับ หาความรู้หาข้อมูลนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ลองฟังก่อนนะครับ อย่าดูแต่หน้าปกคลิป เพราะว่าหน้าปกคลิปเนี่ยผมก็เอามาจากวลีที่เพื่อนๆถามนั่นแหละว่าเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ราคาเป็นล้านจริงหรือเปล่า เพื่อนๆถามผมมา มีคนถามผมมาแบบนี้ ผมก็ใช้ตั้งเป็นปกคลิปเหมือนคนอื่นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆศึกษาดูนิดนึงนะครับ ลองเปิดใจดูนะครับ ฟังคลิปไม่กี่นาทีเราได้ความรู้แบบ infinite เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาไปแห่หลายๆเจ้านะ พอแห่แล้วไม่มีใครซื้อก็บอกว่าโอ้ยวงการนักสะสมมันหลอกลวงมันไม่ มันโกหกไปอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ เราต้องเข้าไปดูคลิปก่อน เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันจะมีทั้งเหรียญหายากและเหรียญหาง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทที่ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับ มีเพียงเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆนะครับดูนะครับ เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นเหรียญเดียวที่ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับ ในตระกูลของเหรียญสิบบาทนะครับ หลังวัดอรุณเนี่ยจะมีเพียงเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ที่ดูแค่พศ ไม่ต้องดูพระเศียรตรงพระเศียรกลับครับ คือสิบบาทปีสามหนึ่งนะ จะเป็นเศียรตรงเศียรกลับผมซื้อหมดนะครับ ขอแค่ดูสองจุดนะครับ คือสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ดูสองจุดพอนะครับ ไม่ต้องดูเยอะนะครับ เพราะว่า หลายคนเนี่ยถามว่าพี่สิบบาทปีสามหนึ่งต้องอดูเศียรตรงเศียรกลับไหม ไม่ต้องครับ ถ้ามีเศียรตรงนี่ยินดีรับซื้ออย่างยิ่งนะครับ อย่างเหรียญนี้เป็นพระเศียรกลับผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ จะพระเศียรตรงพระเศียรกลับถ้าเป็นสิบบาทปีสามหนึ่งผมซื้อหมดนะครับ ขอแค่คุณมีจริงๆนะครับ อย่าส่งเหรียญห้าปีสามหนึ่งมานะครับ เพราะว่าทำคลิปตอบคำถามไปแล้วนะครับ อย่าดูแต่หน้าปกคลิปนะครับ ช่วยฟังเนื้อหาด้วย เพราะว่ารายละเอียดมันอยู่ในคลิปทั้งเรื่องจำนวนการผลิตขนาดของเหรียญต่างๆนานานะครับ ก็เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นเหรียญเดียวที่ผมได้ประกาศรับซื้อนะครับ ส่วนเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ถ้าเป็นพระเศียรกลับผมไม่ได้รับซื้อนะครับ อย่างเหรียญเนี้ยตัวอย่างเหรียญเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยสิบบาทปีห้าศูนย์พระเศียรกลับอย่างเงี้ยดูนะครับ ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเห็นไหมครับ ผมตั้งขึ้นนะ แต่ด้านก้อยหันลงเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ได้รับซื้อนะ เพราะว่าหาง่ายเหลือเกินนะครับ ไปแลกที่ตลาดแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ หรือถ้าพลิกด้านกลับมาดูอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเหรียญพระเศียรกลับอย่างเงี้ย ด้านก้อยตั้งขึ้น ด้านพระเศียรหันลงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยอย่างนี้นะครับ พระเศียรกลับอย่างนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญหาง่ายอะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเป็นวิดีโอเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ตั้งนิ่งๆอย่างนี้นะครับ อย่าอย่าพลิกไปพลิกมานะบางคนถ่ายรูปส่งไว้ผมพลิกอย่างนี้แล้วก็มาพลิกอย่างนี้ผมก็งงนะครับว่าเอ๊ะคุณคุณไอ้นี่ ถ่ายอะไรมานะครับก็ดูดีๆนะครับ ให้พลิกอย่างนี้นะครับ เนี่ย พระเศียรกลับเห็นไหมครับอ่าพระเศียรกลับอย่างนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับย้ำนะเพื่อนๆเหรียญนี้ต้องเป็นพระเศียรตรงถึงจะพอมีราคาแต่ก็ไม่ได้เป็นล้านนะครับสภาพสวยๆพระเศียรตรงก็แค่หลักพันนะครับไม่ได้เป็นล้านนะครับ ดังนั้นเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยก็มาสรุปให้เลยนะครับว่าไม่ได้ราคาเป็นล้านแบบที่ใครหลายๆคนเข้าใจกันนะครับก็ คลิปนี้ก็มาให้ความรู้เพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็ใครเข้ามาแล้วเนี่ย ฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับใครมีอะไรน่าสนใจส่งรูปมาขายได้ที่ Facebook นะครับเมตตามหามงคลเท่านั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ